สวัสดีครับ มาพบกับน้องไอด้าอีกแล้วนะครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้านะครับ วันนี้พา น้องไอด้านะครับ ไปหาคุณพ่อนะครับ คุณพ่อทันใจนะครับโอ้ยน้องไอด้า เห็นไฟด้วยนะครับ จะกลัวไหมครับนู่นครับ โอ้นู่นครับ ไฟด้วย ด้าจะกลัวไหมครับนู่น ก็ลอยไปยังยิ่ง ไปแล้วครับ
แล้วมึงจะบอยได้ละ แองกับวิ่งมาตก มองดา
โอ้ย ไอ้ด้าด้ากลัวไฟ ไอ้ด้ากลัว กลัวไฟ ไอ้ด้าตื่นนะครับไม่ได้ ตื่นไฟนะครับ
ดาโอ้ดา ดาคนมาเนี่ย
ไปหาคุณพ่อนะครับคุณพ่อนี่คุณพ่อ มึงอยู่บุญดิ
ฮะ
ฮะ
แล้วมึงก็อ้างง่ายใช่ไหม
นี่ครับคุณพ่อนะครับ โอ้น้องไอด้านะครับ มาเยี่ยม คุณปู่นะครับคุณปู่
คุณปู คุณปูก็ซอสัตว์นั่นเอง
เออคุณคุณพ่อนะครับคุณพ่อทันใจ
เพื่อจะอะไรไงซอสัตว์เนี่ย ลาตุบตุบตุบเลย
ก็ให้คุณพ่อ ได้กินก่อนนะครับโอ้คุณพ่อได้กินก่อน นี่ครับคุณพ่อทันใจนะครับ เอาว่า เอาไม่เป็นไรโอเคครับแล้วพ่อก่อน ให้ให้คุณพ่อกินก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวน้องไอด้าพาไป เดินเที่ยวก่อนครับ โอเคครับ
สวัสดีครับเร็วครับด้วยครับด้วยร้อย
คุณพ่อสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีโอ้คุณพ่อสวัสดีนะครับสวัสดีสวยมากเลยโอ้คุณพ่อเริ่มจะแข็งแรงอ้วนแล้วนะครับดูครับ
เดี๋ยวว่าจ้า กำลังห่วงจ้า
เห็นพ่อควานนะครับนี่ก็พ่อควานเล็กนะครับพ่อควานเล็ก
แต่กำลังห่วงจ้า
ครับเห็นพ่อควานบอกว่ากำลัง หวงนะครับกำลังหิวนะครับกำลังหิวนะครับ
กำลังห่วงกิน หิว หิวมากเลยห่วงกินช่วงนี้กำลังบำรุง
กำลัง
ที่จ้าสลาช่อง นะ ที่สลาช่องของจึงขึ้นช่องโอ้ย
เดี๋ยวพาเลาะก่อนนะครับสาวเลาะนะครับ
มาสาวเลาะ
สาวเลาะ
ไม่นอนจูมาทางนี้
นี่นี่ไปทางนี้ดีกว่า มา เดี๋ยวพาอันนี้ไปแล้ว
ก็ได้ที่
แม่ยูโร
เอ้าเอ๊ะอะไรวะแวบผ่านหน้าจอ
ชอบนะครับหญ้าอ่อนๆนะชอบมากๆเลย
อาจารย์ได้เก่งด่าอ่อนของผมเยอะ คือน้องยังลบไทยกระจวบมัน
ไปนี่ไปนี่เลย ไปนี่เลย หิวหิวนะครับสงสัยจะหิว ไปไปไปนู่นเลย ไปแล้วนะครับ น้องไอด้าสาวขาเลาะ นู่นครับคุณป้าคุณป้าอู้คุณป้าอยากมานะครับ ป้าทองเงินนะครับ เข้าไปนี่เลย นี่ เดี๋ยวจะพาน้องไอด้าเข้าไปข้างในนะครับนู่นครับ นี่เข้าเดินเล่นข้างในนะครับ กับ พ่อควาน กับน้องควานนะครับน้องควานใหม่ ว่าจะบังคับไอด้าได้ไหม นี่น้องไอด้าก็ยังเช็คนะครับ เช็คทางนะครับเพราะว่า เส้นทาง นี้ไม่ค่อยเดินนะครับปกติ ไอด้าก็จะเดินกับคุณป้านะครับ ป้าทอง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้น้องไอด้าได้นะครับ ทางช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ น้องน้องไอด้าไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ
อากีวะตัว เพื่อ
อ่ารู้สึกจะกลัวๆนะครับ น่าจะมีเยอะ คล้ายๆกับมี เพื่อนนะครับแต่ก็เพื่อนไม่กระดุกกระดิกน้องไอด้ายังสงสัย ไอ้ยา นี่ เออให้จับดูให้จับ เออค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปนะครับดาก็เริ่มจะ ครั้งแรกนะครับ ที่พาน้องเดินมาเชือกเดียวนะครับ ถอยละถอยต้องใส่กลัว
เพื่อ ว่าไม่ได้
ตาปลาเนี่ย
เออเออ เออเออ
ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ มานี่ มาอ่ะ นี่ กลัวไหมได้กลัวไหม ดาบอกว่าไม่กลัว
เราละ เออ
เช็คนะครับน้อยนะเช็ค
แล้ว
เช็คอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวเลย
เออ ดูดู
ต้อง อ่าน้องลาเป็นไรนี่มัน
เออไปละ
ยกงวงเลยยกงวงอ๋อ
สมบูรณ์ลง สมบูรณ์ได้สมบูรณ์ลง ได้เอ้ย ได้สูง สูงสูงสูงบนสูงบนสูง ได้สูง สูง สูงบนสูงเออสูงบน บนสูงบนสูงไหมเอ้าสูงบนสูง สูงบนสูงสูงบนบนสูงบนสูง สูงเตือนสูงเตือนสูงบน บนสูงสูงอ่ะ
ถูกแล้วครับน้องไอด้าถูกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ